โอเค สวัสดีครับ วันนี้บริษัท View Performance นะครับ เราจะมานำเสนอ ล้อตัวใหม่ของบริษัทเรานะครับ สวยงามมาก ตัวนี้ก็คือแบรนด์ MOHAWK นะครับ ในอนุกรมชื่อรุ่นว่า GERONEMO นะครับผม ตัวนี้เป็นล้อที่เราออกแบบมาใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นล้อแท้นะครับ ตัวนี้คือมีจำหน่ายที่เดียวที่ View Performance เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ลองเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ เราจะมีลิงแบบ 2 ชั้นเห็นไหมครับผม อันนี้เป็นลายแรกแล้วก็ลายเดียวในประเทศไทยนะครับ ส่วนตัวโลโก้เราออกแบบใหม่นะครับ ก็จะเป็นอลูมิเนียมปั๊มนูนขึ้นมา ตัวนี้ ดูแพงนะครับ ดูแพงดู สวยงามนะครับ นี่ครับขาดไม่ได้นะครับ โลโก้เท่ๆ จาก สำนัก MOHAWK ของเรานะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือล้อตัวนี้ เป็นล้อที่เราดีไซน์และเราออกแบบเองนะครับ ด้านหลังก็จะมีสัญลักษณ์ของ MOHAWK ทุกวงนะครับผม ล้อตัวนี้เป็น American style แม้กระทั่งกรรมวิธีในการผลิตเนี่ย ล้อแบบนี้เราใช้กรรมวิธีในการผลิตแบบ low pressure อธิบายสั้นๆครับ ให้คนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องวิธีการผลิตล้อทำไมเราถึงเลือกการผลิตแบบ low pressure นะครับ low pressure die casting เนี่ย ก็คืออธิบายง่ายๆ เหมือนเรามี ล้อนะครับหนึ่งวงที่เราจะผลิตเนี่ย เราจะใช้การฉีดอลูมิเนียมเข้าไปที่แม่พิมพ์หรือโม เหมือนเรามีหลอดฉีดยาเห็นไหมครับ เราก็จะรีดอากาศนะครับ โดยใช้แรงดันของอากาศ เพราะงั้นฟองที่มันเกิดในเนื้ออลูมิเนียม กับการผลิตของล้อทั่วๆไปที่ไม่ใช่ล้อแท้แบบของเรานะครับ ก็คือ เป็นล้อแบบที่ใช้อลูมิเนียมแล้วเท ใช่ไหมครับ เทลงไปในแม่พิมพ์ แต่ low pressure เนี่ย ใช้อลูมิเนียมเหลวเหมือนกัน แต่ใช้วิธีการใช้แรงดันแล้วก็ฉีดเข้าไปในโม ข้อดีคืออะไร เนื้อของอลูมิเนียมมันจะไม่มีฟองนะครับ มีช่องอากาศน้อยมากทำให้ล้อตัวนี้ มีความแข็งแรง นะครับ เหมาะสำหรับรถ 4 wheel หรือรถออฟโรดนะครับ เพื่อต้องการ รับน้ำหนักของตัวรถนะครับ ซึ่งส่วนมากก็รถ PPV รถกระบะในไทยก็คันใหญ่ขึ้นทุกวันนะครับทีนี้ MOHAWK เราก็ออกแบบมาให้มีความแข็งแรงนะครับ ในสไตล์แบบล้อแท้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีออกมาเป็น 2 ขนาดนะครับ ก็คือขอบ 18 ทางฝั่งซ้ายมือผมเนี่ย 18 คูณ 9 off 0 นะครับ ตัวนี้ ขอบ 20 เราทำเป็นขอบ 20 เนี่ยกว้าง 9.5 นะครับ แล้วก็ offset เนี่ยบวก 18 ตัวนี้สามารถใส่รถ PPV หรือรถกระบะอย่าง Ford ที่มีปัญหาเรื่องใส่แล้วล้อยื่นนะครับ หรือ Everest ตัวนี้สามารถใส่ได้ พอดี เราใช้คำว่ายื่นเล็กน้อยนะครับ แบบ ผ่านด่านสบาย แล้วก็ใส่กับยาง 265 50 หรือ 275 5 สวยมากนะครับ ตัวนี้ก็หาซื้อได้ตามร้าน dealer ของเรา ก็ถ้าไม่รู้ที่ไหนก็ลูกค้าสามารถสอบถามเข้ามาในเพจนะครับ เพราะว่าหลังปีใหม่เนี่ยเพจของ View Performance นะครับ ก็จะนำเสนอในเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตล้อนะครับ รูปแบบล้อนะครับ ล้อแท้ แล้วก็ ในระดับราคาที่เราสามารถ ซื้อได้จับต้องได้นะครับ ไม่แพง ก็ก่อนจบคลิปนี้นะครับ นี่คืออีกตัวหนึ่งมาแต่สัญลักษณ์ก่อน เดี๋ยวหลังตรุษจีน ได้พบกัน อันนี้คือเทคโนโลยีการผลิต ล้อที่แพงที่สุดในโลกที่เรารู้จักกันในนามของล้อ Force นะครับ อันนี้ให้ดูฝาก่อนนะครับ แบรนด์ของเราคือ Enso Wheel นะครับ ทั้ง MOHAWK และ Enso Wheel เนี่ยเราจดลิขสิทธิ์ในไทยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใบ้นิดนึง ลูกค้าสามารถซื้อล้อ Force ในแบรนด์ของเรานะครับ Force แท้ 100% นะครับ รับประกันโครงสร้าง 10 ปี ได้ในราคาหลักหมื่นนะครับ ไม่ต้องไปจ่ายชุดหนึ่งเป็นแสนนะครับ สามารถซื้อกับ dealer ของเราได้ในราคาหลักหมื่น หมื่นเท่าไหร่ยังไม่บอก แต่ จ่ายแพงกว่า For Forming นิดเดียว คุณสามารถเป็นเจ้าของล้อ Force แบรนด์ Enso Wheel ที่เราออกแบบได้ทุกลาย โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวเรารอล้อสีใหม่ของเรานะครับ โมเดลใหม่ของเราจะเป็นลายไหน เดี๋ยวเราจะมานำเสนอให้ชมกันอีกรอบหนึ่ง ฝากล้อ MOHAWK นะครับ แล้วก็ล้อ Enso ด้วยครับ เอาใหม่